เข้าวัดดีกว่า
ครับโอ้โห
<laughs>
ดูดีดีนะเข้าวัดเข้าวา
ดูดีนะคะ แต่ว่าเป็นข่าวเศร้าค่ะเมื่อช่วงประมาณสัก
อืม
10 โมงที่ผ่านมาเกิดไฟไหม้กุฏิวัดนวลจันทร์นะคะ อยู่เขตบึงกุ่มกทมอยู่ตรงนี้เอง เห็นควันพวยพุ่งขึ้นมาไหมคะ ต้นเพลิงเป็นกุฏิ2ชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้ทรงไทยด้วยนะคะ พระลูกวัดช่วยกันนำน้ำมาดับ แต่ว่าระหว่างที่เกิดเหตุพระลูกวัดแล้วก็ชาวบ้านดับไม่ไหวค่ะ ไฟค่อนข้างลามเร็วนะคะ ก็เลยถอยออกมายืนรอเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่มาถึง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนวลจันทร์คือพระอาจารย์พระมหามนูเมธิโก บอกว่ามันเกิดสักประมาณ 10 โมงครึ่งขณะนั้นเนี่ยนั่งอยู่ในบริเวณวัดนี่แหละ ก็มีเสียงตะโกนออกมาว่าไฟไหม้ไฟไหม้ก็รีบมาดูนะคะ เอาถังดับเพลิงมา3ถัง แต่ว่าบริเวณชั้น2เนี่ยเป็นไม้แล้วก็ห้องต้นเพลิงถูกล็อกเอาไว้ก็เลยเข้าไปไม่ได้ค่ะ จึงประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มาช่วยนะคะ ก็วอดเกือบทั้งหลังเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม
โอ้อากาศค่อนข้างร้อนนะสำหรับกุฏิที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารเก่าก่อสร้างมานานมาก มีพระอาศัยอยู่1รูปอายุ60แต่ว่าตอนนั้นท่านออกไปทำกิจนิมนต์นะคะ ก็เลยไม่มีใครอยู่ ส่วนต้นเพลิงสันนิษฐานค่ะว่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร เพราะว่าไม่นานมาเนี้ยกุฏิหลังนี้ ก็เคยทำระบบไฟมาประมาณสัก 2-3 ปีนี่แหละค่ะ หมายถึงทำระบบไฟใหม่นะคะ ตอนเกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่ามีบรรดาสสไปออกหาเสียงแถวนั้นพอดีนะ
อื
ผ่านไปพอดีเลยนะคะ
ม โอ้อากาศมันร้อนด้วยเนาะ เออ วัดนวลจันทร์นะครับ
ค่ะ